เรียกเรียกเรียก
โอ้สวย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  โอ้สะออน
สวยสวยสวย
นี่เป็น
แต่เห็ดก้อน
สวย
สะออนเจ้าของเพิ่น
ใหญ่อะ
นี่ไปเอาอีก
หนูหนูงามงามดูของนะหนูในตะกร้ามันไอ้
ปาด
นี่ไปเอาอีก ครับ
แดงจึงครึ่งครับมือนี่ นี่
ออกทุกอุ้มไหมออกไปจวบแล้วออกทุกอุ้มไหมครับ เด็ดทาน
พอ โอ้ยตาลายพด
สะออนสะออน
เด็ดทานออกทุกอุ้มไหม
นี่กำลังงามๆครับ
มือวานนี่เมียนะเขาโพดพ่อยี่จวบก็ได้ไปเลยมือเนี่ย ไม่ได้เจอกระต้าตรง
เลี้ยวก็ไปสองตาเจ็ด
เดี๋ยว
ตาเดียว
ตาเดียวยึดใจมาเบิดวะ
<laughs>
เพราะเจ้าของข่อยเครื่องนึงข่อยก็
อืม
เอาออกไปลงหนึ่งเนาะเครื่องก็เครื่องตาดี
นี่
เจ้ามันสิบ่ได้สามดงสี่ดง
โอ้ยข่อยยองมาตั้งมาด้วยยันบ่เต็ม
โอ้ ย
ยันผมบ่ถ่ายรูปให้
เจ้าหักขาไว้สิ
เลยยองมายองมา
มาครับตอนนี้ก็จัดใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ
ไป
นี่กระด้งละร้อยนะครับเนี่ย นี่ถุงห้าสิบบาทครับ
เอาแล้วหวานไม่ได้กินข้าวเนาะ
แถวนี้ห้าสิบบาท
ได้ไหนก็หักแกบก็หึ จนล้มแบบสั้น
จากบาทเนี่ยกระด้งเนี่ย
ทุบาท
ห้าสิบบาท นะครับ ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ห้าสิบนี่ก็ห้าสิบ
นี่ดอกจุ่มดอกจุ่มถุงละร้อยครับเนี่ย ดอกจุ่มครับ ถุงล้วนๆครับเห็นรวมแต่
รวมห้าสิบ ห้าสิบกันเต็มถุง
ห้าสิบบาทนี่ครับ
แกงก็ดี
นี่ร้อยหนึ่งครับ เห็ดจุ่มเป็นเห็ดจุ่มนะครับ เห็ดก่อจุ่มเห็ดนาขาวจุ่มนี่เป็นดอกตูมหมดนะครับนี่เห็ดตะไคร้ ตะไคร้เห็ดก่อเห็ดถ่านดอกตูมครับ ถุงละร้อย อาด หลายคักตัวเนี่ยยังจัดว่าท่านได้เบิดอยู่เนี่ย ใส่ของแถมเด้
เดี๋ยวของแถม
นี่ครับของแถมกำมังหนึ่ง <laughs> ไปเอาแบบ
เก็บไปแล้วอยู่
นี่
งาม
ตั้งเป็นจุ่ม
เพิ่นได้ทีเนาะมื้อนี้เพิ่นบอกชื่อหมู่ได้เนาะเขาเอาเห็ดก้อเจ้าของเอาเห็ดหน้าขาวหน้าเหลือง
อืม <laughs> นี่ครับนี่เครื่องตาเส้นออกอยู่ โอ้
อุ้ยว่าขี้เกียจด่างว่า
นี่ไว้แกงกินเองเด้อนะ
คัดออกคัดออกบ่กล้าขายเพิ่น
เดี๋ยว
คนคนเก็บกินแบบนั้นนะ
ว่าแม่คนเก็บเอาไว้แกงกินเองอ่ะ
บ่กล้าขายเพิ่นมันเปื้อน
<laughs>
ต้องหาจมูกงามตัวขายเพิ่น มันจะไล่ไว้กินเอง
มึงจะไล่ไปกินเอง
ไว้โอ้ยมึง
แบ่งมัน
เอา
เออก็แบ่งกันแม่
เอาละครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ขนาดอันไม่ใช่เพียงกินฮอทดอกอันเดียว มีเพลงว่ามึงกินหลายก็กูล่ะ
หวานกูไปล้มน้ำมันนี่